มันก็ทิป
ครับ
มันทิปเอง โดยที่เราก็ไม่รู้มันทิปเพราะอะไรนะ แต่ว่า งั้นเดี๋ยวเราจะมาลองดูเนาะว่า เราถ้า
มันเสียจริงไหมครับเนี่ยตัวนี้
เสียจริงไม่เสียจริงยังไงเราดูนะครับ
ใช่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้โอห์มมันเท่ากันเลยมิเตอร์นะครับ
นะมีคือมิเตอร์เนี่ยดังทั้งคู่
ใช่ใช่
นะทำให้เราไม่รู้ว่าตัวไหนดีตัวไหนเสียเพราะมันดังทั้งคู่
อืมอืมอืม
ทีนี้เรา ดูที่เป็นมิลลิโอมิเตอร์นะครับ
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราดูตัวดีก่อนนะ ตัวดีก่อนนะครับเอาตัวดีก่อนนะครับ ก็หนีบขั้วออกเนาะ
อืม
นะครับกับอีกอันนึงอีกปลายด้านนี้เราก็จะวัดเป็นจุดเข้ามัน
ครับ
นะครับโดยที่เรา on เบรกเกอร์ไว้เนาะ นะครับ
อ่ะแค่จิ้มเหรอครับ
ใช่ครับเราเดี๋ยวเราเปิดโหมด auto ไว้ก่อนเปิด auto ไว้อยู่แล้วนะครับ
อ่าเปิดออโต้ อ๋อแค่จิ้มมันวัดได้เลย
วัดได้เลยครับ
ตัวนี้4.8
วัดอีกสักครั้งหนึ่ง ประมาณ 4.7 มิลลิโอห์ม
ครับ
4.7 มิลลิโอห์มนะอันนี้ช่วยจำไว้หน่อยนะของดีนะ
อ่าฮะ 4.7มิลลิโอห์มนะครับ
ของดีนะครับของดีนะ เดี๋ยวเรามาดูของไม่ดี นะฮะเรามาดูของไม่ดีกันบ้างนะ
โอเค
เท่าไหร่ครับ
43มิลลิโอห์ม
เห็นไหมฮะ
อ้าว34โอเค34
34 มิลลิโอห์ม เป็นไงฮะ
โอเคจาก6เป็น34
ใช่กี่เท่า
โหเยอะมากเลย5เท่า6เท่าได้ครับ
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพบว่า ถ้าเราใช้เครื่องมือผิดเนี่ยนะครับมันก็จะไม่สามารถวิเคราะห์งานที่ละเอียดละเอียดได้
นี่ผมสงสัยนิดนึงครับตัวที่มันดีเนี่ยก็คืออยู่ที่6ประมาณ6กว่าๆใช่ไหมถึง7ตัวนี้มัน30กว่าๆทีนี้ผมถามนิดนึงว่า
ใช่
มันถ้าพูดถึงเรื่องหน่วยเป็นมิลลิโอห์มเนาะมันก็ดูต่างกันแค่ไม่ถึง1โอห์มด้วยซ้ำ
ใช่
นะครับทีเนี้ยคำถามคือความร้อนมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ก็จริงๆมันก็ตามสูตร I square R
ครับ
เราอาจจะมองโอห์มไม่สูงนะแต่ถ้าเรานับเป็นเปอร์เซ็นต์
อืม
ถือว่าเยอะนะ
เป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอ๋อ
ใช่จาก6เมื่อกี้อะไร
6จุด
6มิลลิโอห์มนะจาก6 ต้นมิลลิโอห์มกลายเป็น30มิลลิโอห์มนี่5เท่านะ
ครับประมาณ ครับ
งั้นแปลว่าความร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเรามองสูตร P เท่ากับ I ยกกำลังสอง
ครับ
นะ I square R เห็นไหมครับ
สมมุติกระแสเท่ากัน
มันเป็น exponential เลยนะครับ
อืม
กระแสแปลว่ามัน ด้วยกระแสที่เท่ากันกับปริมาณความต้านทานที่ ที่ไม่เท่ากันแล้วตัวเสียสูงกว่าเนี่ยนะครับมันอาจจะมีความร้อนที่สูงกว่าปกติเนี่ย
ครับ อืม
ถึง
ห้าสี่
สี่เท่า
สี่เท่าใช่ไหมครับ
4-5 เท่าตามค่าโอห์มที่มันแตกต่างกันนะ
อ๋อทีนี้มัน
ซึ่งพูดยากว่ามันจะเป๊ะๆเท่าไหร่
ครับทีนี้นอกจากสมมุติถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีการตรวจสอบตัว contact อย่างเงี้ยอย่างสม่ำเสมอใช่ไหมครับสิ่งที่มันจะตามมาคืออะไรครับ
อืม อืม แน่นอนสิ่งที่ตามมาคือเรื่องความร้อน
ความร้อนครับ
ใช่ทีนี้ประเด็นคืองี้สมมุติว่าตัว circuit breaker ตัวเนี้ยนะครับถูกใช้จริงละ
อืม
นะครับซึ่งเวลามันร้อนเนี่ยเขาก็จะไปตรวจพบด้วยกล้องถ่ายภาพความร้อนถูกไหม
ครับ
เวลาใช้งานอยู่เวลาคนที่เขาทำ preventive maintenance เนี่ย
ครับ
นะครับเขาจะใช้กล้องถ่ายภาพความร้อนไปส่องดู นะครับซึ่ง เขาไปเจอจุดร้อนจากสาเหตุที่ในเรื่องของ Contact Resistance เนี่ยซึ่งปกติเราเจอเยอะมากนะครับ
อืม ครับ อืม
แต่ปัญหาคืออย่างนี้ครับพอเราเจอ ด้วยการถ่ายกล้องถ่ายภาพความร้อนแล้วเจอว่าร้อนเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นคุณจะทำอะไรได้
ก็คงต้องปล่อยไว้ก่อน
ใช่เพราะมันดับไฟไม่ได้ไงครับ
อ่าครับ
ทีนี้คำถามคือแล้วเมื่อไหร่จะกลับมาซ่อมเมื่อไหร่จะมีโอกาส กลับมาซ่อมซึ่งมันกลายเป็นเรื่องที่บางครั้งกว่าจะได้ซ่อมเนี่ยเราสูญเสีย
อืม
คือต้องอย่าลืมว่าในระบบไฟฟ้าเราเนี่ยมาครับมันสูญเสียไปในรูปแบบของกำลังไฟฟ้ามาจากสูตร P เท่ากับ I square R
อืมก็คือค่าไฟถูกต้องไหมครับ
ค่าไฟ เพราะนั้นเราเท่ากับว่าเราสิ้นเปลืองไปแล้ว นะนอกจากนั้นคือมีเรื่องของอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นมาอีก
อืมเช่นอะไรครับมันจะเสื่อมสภาพไปมากกว่านี้ไหมถ้าเกิดเราปล่อยไว้
ความร้อน
ครับ
ทำให้โลหะขยายตัว
อ่ะ
เพราะฉะนั้นยิ่งขยายตัวก็ยิ่งหลวมก็ยิ่งเกิดความต้านทานสูงเพราะมันจะไปคู่กัน
ครับผม โอ้
ยิ่งหลวมยิ่งร้อนยิ่งร้อนยิ่งหลวม
ก็แสดงว่ามันจะค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆอืมครับผม
แย่ลงเรื่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งอาจจะขาดหรือถ้าโชคร้ายก็คือไฟไหม้
อืม
นะ
ก็คือตามโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยที่ใช้ไฟกระแสสูงๆเนาะ
ใช่ยิ่งกระแสสูงก็ยิ่งต้องยิ่งลง
ถ้าเกิด I square R สมมติผมใช้เบรกเกอร์400แอมป์อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วมันขึ้นมาสัก10มิลลิโอห์ม
ใช่
โห
เริ่มที่ต้องคิดแล้วนะ
เยอะนะ <laughs> เยอะเยอะนะ
เราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างที่บอกไงฮะ
ครับ
ถ้าเราบอกว่าของดีเท่านี้
ครับ
นะครับแปลว่าของที่เทียบเคียงกันเนี่ยนะครับมันไม่ควรต่างกันมากจนเกินไป
อ่า
นะครับถ้าเราคิดเปอร์เซ็นต์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเราอ่านต่างกันระดับ
ครับ
100% อย่างเงี้ยนะครับที่ทำเนี่ยนี่อันนี้ยิ่ง
ครับ
500% ใช่ไหม
ใช่ใช่
5 เท่า
ตัวนี้มันอยู่ที่50แอมป์ต้องบอกอย่างนี้
ครับผม
ก็ความต้านทานมัน ต่างกันประมาณ5เท่า
ใช่ครับ
ของ50แอมป์สมมติ full load เนาะโอ้โห
ใช่ ใช่ใช่อันนี้ก็ถือว่าเป็น case study เพราะว่าอันนี้เอามาจากที่บ้านเอง
โหบ้านที่ใช้50แอมป์เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอเค
นะครับก็จริงๆใช้ไม่ถึงหรอกครับแต่ว่าบังเอิญว่ามันมีปัญหาแล้วทริป
อื
นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้ทริปจาก
มครับ
overload แต่มันทริปจากการที่
thermal
thermal ที่ตัวหน้าสัมผัส
อ่าร้อนเกิน
มันร้อนแล้วมันสูงแล้วมันมีความร้อนสะสมสูง
โอเคครับก็ นะครับสรุปง่ายๆก็คือตัว contact เนี่ยครับมันจะทำให้เบรกเกอร์คุณเนี่ยร้อนขึ้นเนาะ
ใช่
ยิ่งกระแสคุณสูงนะครับมันยิ่งร้อนหนักกว่าเดิมที่ความต้านทานเท่ากัน
อืม อ่า ใช่ครับ
นะครับแล้วก็บางครั้งนะครับถ้าเกิดจากที่คุณจิรายุพูดมาเนี่ยก็คือถ้าเบรกเกอร์คุณทริป บางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดจากกระแส
ใช่ครับ
มันอาจจะเกิดจากความร้อนของตัวเซอร์กิตเบรกเกอร์ของคุณเอง
ใช่
โอเคครับ ก็วันนี้ประมาณนี้ในเรื่องของการทดลองไมโครโอห์มเนาะ
ครับ
ก็ เดี๋ยวเอาไว้เราไปดูเนื้อหาการทดลองอะไรแปลกๆแบบนี้ ซึ่งหลายๆท่านบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ก็เป็นความรู้กันต่อไปโอเคครับ
ได้ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณจิรายุมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
ขอบคุณครับ